ขออาจารย์แดงแล้วกันรอบนี้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
พร้อมแล้วครับ Icon Max แปดสิบเก้า รอบนี้ ด้วยพลังบาลานุภาพของอาจารย์แดง ขอให้มารวมพลังกับบราซิลครั้งนี้ ส่งผลให้ผมได้รับกาก้าแจซินโยนะครับเอว
Brasil!
บ้าผู้ชายอุ้ย นักเทเหรออาจารย์ นักเทอุด ใครวะอาจารย์ โอ้โหสะพาย sniper รอด แมนยูแมนยูแมนยู แมนยู อย่างน้อยแมนยูครับ ตู่รอด เท่าไหร่อ่ะ หัวแตก